สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 72 ชั่วโมง ใช้ไพ่ 5 ใบในการพยากรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไพ่เลือกคุณค่ะ ถ้าเปิดมาเจอกันแล้ว เข้ามาฟังสักหน่อยนะคะ อาจจะเป็นข้อความ guideline ดีๆ ที่เราต้องรู้นะคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะไพ่อยากจะเตือนอะไรเราไหมนะคะใบเตยใช้ไพ่ทำขวัญนะคะ Oracle Card ในการพยากรณ์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟัง แล้วก็ลองตั้งจิตอธิษฐานให้มีสมาธิก่อนกดฟังนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน 72 ชั่วโมง บางท่านกำลังหาหนทางอยู่ คุณมีเรื่องกลัดกลุ้มสุมทรวง มีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องเครียด มีเรื่องที่คุณกำลังปรับเนื้อปรับตัวอยู่นะคะ ชีวิตอิสระนะ ต้องการทางเลือกนะคะ ความหลากหลายเนาะ เหมือนบางทีเนี่ยเราอาจจะอยู่ในจุดที่เราเลือกไม่ได้ หรือเราถูกบังคับควบคุมนะคะทำให้ไพ่หาหนทางขึ้นมาใบแรก ชีวิตอิสระเนี่ยก็เป็นลักษณะของการที่ 1 สิทธิเสรีภาพหรืออิสระในชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ใน 72 ชั่วโมงนี้ จะมีความหลากหลายเข้ามาในชีวิตนะคะทำอะไรมันก็มีลู่ทางมีหนทางมากขึ้น ขอดูอีก 2 ใบนะคะ เห็นไหมคะ ทางเลือกใหม่ เราไม่ได้ถูกบังคับควบคุมตลอดเวลาหรอกค่ะ ครอบครัวนะคะ เอาเป็นว่าพลังงานของเราใน 72 ชั่วโมงนี้ ถ้าคุณกำลังหาหนทางหาทางออกอยู่ คุณก็จะได้เจอทางเลือกดีๆ ช้อยดีๆนะคะ รวมทั้งตัวคุณเองนะคะ จะมีอิสระในเรื่องของการคิด การตัดสินใจนะคะ สภาวะแวดล้อมใดๆที่เราเคยถูกกดดัน ถูกเอารัดเอาเปรียบ รู้สึกไม่ดี คุณจะรู้สึกโล่งใจ คุณจะรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพลังงานช่วงนี้ไม่ได้เป็นพลังงานที่ไม่ดีนะคะ พลังงานดีมากๆเลยค่ะ ขอแค่ตัวเราเองเนี่ยนะคะ พยายามสร้าง vibration ที่มันอยู่ในระดับที่มันเป็นพลังงานที่สูงนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยอย่าไปยึดติดกับคำพูดลบๆของคนอื่น หรืออย่าให้คำพูดของคนอื่นมาเป็นตัวบงการอารมณ์ภายในของคุณ เพราะว่าความคิดบวกความคิดดีๆเนี่ยมันจะสร้างแหล่งพลังงานที่ดีให้กับคุณแล้วมันจะดึงเอาทางเลือกใหม่เอาชีวิตที่อิสระเอาความสุขเอาความหลากหลายเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เปิดมาเจอคลิปในวันนี้ แล้วเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ถ้ากำลังหาหนทางแก้ไขปัญหาอยู่ หาช้อยใหม่ๆให้ชีวิตตัวเองอยู่ ใน 72 ชั่วโมงนี้ มีช้อยดีๆเข้ามาแน่นอน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแน่นอน มีทางเลือก มีอิสระในการคิดการตัดสินใจ มีความอบอุ่น มีความสบายใจเกิดขึ้น รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ 1919 นะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ